สวัสดีค่ะทุกคน เฮาว่าเฮาสิป่นไก่เนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อปีกไก่มาแพ็คหนึ่งก็มาต้มใส่น้ำปลาแดกนี่แหละจ้ะนี่ ต้มใส่น้ำปลาร้าใบบักกูดแน่ แล้วก็อันตะไคร้แน่เนาะค่ะ ต้มสุกแล้วล่ะจ้ะนี่ แล้วก็สิตักออกให้มันเย็นจั่งค่อยไปแกะเอาเนื้อมันตำป่นเนาะจ้ะ ป่นไก่นี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อจ้ะ มันดีดีเด้ เดี๋ยวตักออกใส่จานไว้ให้เย็นแล้วจั่งจะไปแกะตำป่นใส่พริกป่นเนาะจ้ะ จั่งหอม ป่นไก่จ้า ป่นไก่กินกับส้มผักเสี้ยน ผักลวก ผักสดก็ว่าไป ทุบหัวกระชายใส่นำหัวหนึ่งเพิ่มความหอม ป่นใส่พริกป่น ขั่วหอมๆ แล้วเอ้ย คักแท้เด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือพริกป่นเนาะค่ะนี่ นี่ พริกป่นค่ะ บัดนี้เฮาสิมาแกะไก่ใส่เนาะจ้ะนี่ ใส่พริกป่นขั่ว มันจะหอมจ้ะพี่น้อง ป่นไก่ ป่นไก่ ป่นหมู ป่นเนื้อ คันเฮาใส่พริกแห้งขั่วหอมๆ นี่มันสิแซ่บจ้ะ ผู้ใดบ่เคยกินป่นไก่ก็ลองป่นกินเบิ่งเด้อจ้า อยู่ต่างประเทศ อันคลิปนี้ก็เฮ็ดป่นไก่ คลิปเฮ็ดหลายรอบอยู่จ้ะ คลิปเก่าๆ มีอยู่จ้ะ เวลาเฮาคิดอยากเฮาก็มาเฮ็ดตำกินคือว่าล่ะเนาะ กินกับส้มผัก ผักลวก ผักป่าลวกที่เก็บมาก็ว่ากันไปจ้ะ บ่หาแต่ป่นปลาป่นหยังดอก ป่นไก่นี่ลองป่นเบิ่งเด้อ ต่างแดนแซ่บเด้ พี่น้องคนไทยอยู่ต่างแดนท่านใดที่คิดบ่ออก บอกบ่ถืกว่าสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้เฮาเฮ็ดไว้นี่ เฮาเฮ็ดไว้ใส่ถ้วยไว้ มื้ออื่นเฮาก็อุ่นไมโครเวฟกินได้เลยเนาะจ้ะ เลิกงานมาก็ตักอุ่นไมโครเวฟ เวฟกินเลยซี้นะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่สิมักตำป่นไก่ ป่นหมูย่าง ป่นเนื้อย่างจั่งซี้แหมจ้ะ ป่นปลาก็กินดูแล้ว เฮาก็ดัดแปลงเมนูกินเอา ป่นได้ทุกอาหาร อาหารการกินเนาะค่ะเนาะ ป่นได้ทุกอันเมนูล่ะจ้ะ ว่าเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่ ปลา เฮาเบื่อป่นปลา เฮาก็ป่นไก่ ลางคนก็สิว่าป่นไก่ <laughs> ป่นไก่บ่เคยกิน โอ้ย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้มคือจั่งเฮาต้มให้เบิ่งล่ะจ้ะ ใส่ชูรสก่อนจ้ะ ป่นไก่จ้ะ ป่นไก่ มันนัวดีดีเด้อจ้ะ ป่นไก่ ส่วนปีกสิป่นแซ่บจ้ะ น้ำปลาร้าต้ม ใส่น้ำหลายน้ำน้อยก็ตามความชอบจ้ะ อันนี้เอาน้ำหลายจักหน่อยเนาะค่ะ เฮ็ดเพื่อมื้ออื่นนำจ้ะ นี่ พู้นน่ะ ปีกไก่แพ็คหนึ่งหกปีกเนาะจ้ะนี่ ข้น เข้มข้น ป่นไก่จ้า รสชาติบ่ต้องซีมยากจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้านัวก็เป็นว่าแซ่บจ้ะ ตักใส่ภาชนะไว้เนาะจ้ะ เวลาเฮาสิอุ่นกินเฮาก็ตักเนาะ ใส่ถ้วยแบ่งใส่ถ้วยกิน อุ่นไมโครเวฟเนาะจ้ะ ได้หลายคาบจ้ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไว้แบ่งมากินเนาะจ้ะ อุ่นไมโครเวฟแล้วก็ที่เหลือก็ไว้ถ้ากินมื้อหน้าเนาะจ้า โอเคค่ะ ไปกินกันเลยจ้า ลวกผักป่าขึ้น มีผักในตู้เย็น ผักหยังก็จัดไปจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้า มาจ้า มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นไก่จ้ะ ป่นปีกไก่เนาะค่ะเนาะ ป่นปีกไก่แล้วก็ผักป่าที่เราไปเก็บมาเนาะค่ะ วอเตอร์เครสนี่ กินสด อันนี้แบบลวก แล้วก็อันนี้ดอกฟันสิงโตลวกเนาะค่ะ ดอกตูม ดอกตูมฟันสิงโตลวก ออกหวานๆ ขมๆ จะแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่บ่ขมคักเนาะค่ะ แต่ใบมันกับเหง้ามันนี่สิขมคัก ฟันสิงโต อันนี้ก็คือกวางตุ้ง กวางตุ้งฝรั่งลวก นี่ ลวกใหม่ๆ ผักปลอดสารนี่ ผักป่าอยู่ต่างแดน มาลุยกันเลยค่ะ กินกับข้าวเจ้าจ้ะนี่ ป่นไก่ ผักกาดหิ่นฝรั่ง ผักกาดน้ำ แล้วแต่สิเอิ้นค่ะ กินสดนี่ สิหินดี อันนี้ลวกแล้วรสชาติหอม กินคือผักกวางตุ้งบ้านเฮาเลยจ้ะ หวาน ลอกกาบออกก่อน ลอกเปลือกมันออก ผักป่าในต่างแดน ดอกฟันสิงโต ดอกตูมๆ นี่ก้านมันหวานๆ นี่จ้ะ ก้านมันหวาน ดอกมันสิออกขมน้อยๆ สิบ่ขมเท่าใบมันบ่ซั่นเถาะ แกงใส่อ่อมก็สิแซ่บนี่ ซดต้มจืดนำกัน อันนี้แบบลวก น้ำเดือดๆ โยนลงเลยจ้ะ วิตามินยังบ่หาย อันลวกนี่สิออกขมนิดๆ แต่เวลากินสดนี่สิบ่ออกขมเลย ขมบ่หลาย วอเตอร์เครสเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเป็นซุป ใส่ซุป เพื่อสุขภาพ ดอกตูมฟันสิงโตนี่แซ่บ แต่บ่อยาก มัน ผู้ใดบ่กินขมเอาดอกออกแล้วเอาแต่ก้านมันลวกก็แซ่บจ้ะ ก้านมันจะหวาน แฮ่งยอดอ่อนแฮ่งหวานเลยนี่ กวางตุ้ง ลวกผักป่าสามชนิด กินสดนี่จะแซ่บ สิบ่ออกขม ออกหวานนิดๆ หินๆ คล้ายๆ วาซาบิ เดี๋ยวสิกินต่อนะจ๊ะ กินต่อหลังคลิปกับบ่ทันอิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เก็บผักป่ามาแล้วก็มาลวกกินกับป่นไก่เนาะค่ะ แซ่บค่ะ พี่น้องท่านไหนหาอยู่หากินง่ายอยู่ต่างแดนก็ลองเก็บมาลวกกินเบิ่งเด้อจ้ะ สามีผักป่าให้เก็บเนาะจ้ะเนาะ ควรเข้าหน้าร้อนก็ไว้เด้อจ้ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำเด้อค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ